กระต่าย เห็นบ่ ฝีมือเจ้าของบ่ได้ capture capture ว่าซั่นเขาว่า capture capture พุ้น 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 ตัวหยังพุ้น ย้านบ่ มาแล้ว มาแล้ว กระต่ายมาแล้ว ว้าย มาแล้ว กระต่ายมาแล้ว เห็นบ่ เห็นกระต่ายบ่ พุ้น พุ้น ย้านบ่ หืม ไดมอนด์ย้านบ่ ว้าย ย้านเด้ เฮ้ย เฮ้ย ไส ไส อยู่ไส ซี้ดู ไส กระต่ายอยู่ไส ซี้ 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 ไส แม่ยังบ่ทันได้เห็น ไส กระต่ายอยู่ไส พุ้น ซี้ดู ไส กระต่ายอยู่ไสลูก กระต่ายอยู่ไส อ้าย น่ากลัวจังเลย ตาย้านแท้วะ ปะโถ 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 ไส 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 กระต่าย นั่นติ เฮ้ย ย้านบ่ ย้านบ่ เฮ้ย เฮ้ย ไปหามันบ่ หากระต่ายบ่ ไป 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 หาบ่ หากระต่ายบ่นี่ ย้านบ่ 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 เอา ถือเอา ถือเอา ถือเอาเร็วๆ เฮ้ย หืม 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 เฮ้ย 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 ย้านบ่ เอาบ่ เอาบ่
มาพ่อมามา
ย้านมึงน่ะ
มาพ่อแล้ว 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 มา ใช่ เหยียบใส่ ใส่
กลัว มือซุกออก <laughs> มือซุกออก
มาพ่อแล้ว พ่อแล้ว พ่อแล้ว ใช่
มือซุกออก
มาพ่อแล้ว พ่อแล้ว กินแล้ว พ่อแล้ว หาพ่อ หาพ่อ หาพ่อแล้ว หาพ่อ หาพ่อ หาพ่อ
ทั้งย้านทั้งอยากจับ
เอาละ